ผมถึงต้องมาปัดกวาววดถกมอเตอร์ไซค์ซูซูกิเองละ่ะจ้ะเ <c oughs> จ๊ขา <c oughs> ทุกทีให้หนุ่มๆใช่ไหมสช่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าระดับ Suzuki Les p r i m ยมอเตอร์ไซค์อีโคดูหรูหราขนาดนี้ต้องมือเจ๊สองคนเท่านั้นแหละไอ้พวกนั้นตัวมันแข็งคือให้ทําอะไรเดินไปเดินมาก็แข็งช่และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมาเช็ดเองเพราะว่าเจ๊สองคนน่ะส่งหนุ่มๆไปช่วยป้าตาขายผัดไทยใบตองที่บางบอนดูคืออย่างนี้เรื่องป้าตาน่ะป้าตามีอะไรกาองเราผัดไทยที่ใบตองลองจำได้ใช่ไหมมีหมูก็เอออร่อยแสนอร่อยคนแห่กันไปรับประทานแล้วตอนนี้ป้าตาจะก แฝวบวมแล้วบอกท่านผู <ís im> <avez> <S <S ้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าใจเย็นๆนะคะเวลาไปเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้มีระบบอุตสาหกรรมร้านที่มารายการเนี่ยค่ะคือเห็นใจแม่ค้ากันนิดนึงนะเอาอย่างนี้ทางที่ดีเนี่ยค่อยๆไปกันค่ะเออไปหรือแค่ผ่านไปแวะไปดูลูกชายแกนิดนึงยังยม่ต้องกินข้าววันนี้ก็ได้ที่ทางก็เออหรือไปขอหวยเลขเด็ดแกนิดนึงก็ได้แล้วค่อยตั้งกลับมาตั้งหลักเขาไม่ได้หวยคนน้อย่าอะไรเอาแกมีของดีเราหลังเราค่อยไปก็ได้อะไรแบบนี้ผมว่าสมัยนี้เนี่ยอะไรที่มาจากธรรมชาติเนี่ยโอ้ควรจะรู้สึกว่าโอ้ปลอดภัยกว่าเสมอ นะคะอย่างวันนี้เลยเรามีตลาดหนึ่งมาแนะนำค่ะเป็นตลาดน้สีเขียวอยู่ที่อําเภอเมืองจังหวัดสุรินใครที่ชอบผักสดสดแล้วก็ขนมบ้านๆเนี่ยต้องไปที่นี่ให้ได้ไป<า>เลยเจ๊ชอบไปเลยจ้ะเจ๊จ๋า หน้าฝนแบบนี้นะครับมองแผงผักทีไรก็เขียวกะจีงดงามเหลือเกินครับอู้ยิยงถ้าเป็นผักอีสานบานเฮา้วยแล้วก็อ,อสดคักคักสดไหลไหลครับแม่วันนี้เมยเล็กจะพาไปดูดเลยนะฮะเมืองช้างสุรินทร์ครับต้องบอกว่าทุกเช้าวันเสาร์บริเวณสนามญ้าหน้าอาบาจสาุรินทร์เนี่ยก็จะแปรสภาพเป็นตลาดนัดสีเขียวแหละครับอย่างลวยที่บ้านสุกก็ตักก็ขนกันมาหรือว่าถั่วง,งอกที่บ้านโตเต็มที่ก็ใส่กระสอบยกออกมาขายทุงละสิบบาทแบบนี้พูดได้ว่าปลูกเองเก็บเอง ข้ายเองกันทุกร้านเลยแหละครับหน้านี้ผักเยอะจริงๆค่ะเยอะเลยมีอะไรบ้างจ้าอันนี้ยอดบัวค่ะยอดบัวบ้านเลยอันนี้เขาเรียกออมแซบค่ะอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกเบนจรงนะคะไปทําอะไรกินนี่ทานสดก็ได้ค่ะจิ้มลาบบางคนไปทําน้ำคอร์รี่ฟิวเราไปเตยผสมใบเตยผสมใบยะนางอันนี้ลหละอันนี้โสมค่ะอันนี้ทานสดก็ได้ค่ะจะออกก็เปรี้ยวผัดน้ํามันหอยได้ค่ะเปรี้ยวนีด อันนี้ขายกําเท่าไหร่ก็ขายมละห้าบาทครับล่ะเพราะว่าปลูกที่ไหนบ้างจ้าทั้งหมดนี้อันนี้ปลูกในสวนแล้วค่ะวิธีการดูแลมันนะคะใส่ปุ๋ยรดน้ำปุ๋ยอินทซียค่ะก็ะเป็นปุย๋ยคอกเรล่านี้แหละค่ะก็เลี้ยงหมูปเป็นหมูหลุมแล้วก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้แหละค่ะใส่อีกนะยังมีหนอนอยู่นะใช่มันต้องแบบปลอดสารพิษจริงๆชาวสุรินทุกคนจะรู้จักตลาดสีเขียวเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าที่นี่เขาเขียวจริงๆเลยครับไม่มีการปรุงแต่งใดๆลูกค้าก็หิ้วตะกร้ามาจ่ายตลาดใช้ของธรรมชาติที่เป็น ชนะใส่ของกลับบ้านอย่างก้านมะพร้าวแบบนี้แหละครับเอาไม้ของพี่เป็นอย่างนี้เลยกันน มะเพร้าค่ะคนโบราณเขาจะเสียบแบบนี้นี่มันเป็นเลยขายก็ขายเป็นไม้แบบนี้เลยใช่ไหมและเป็นลูกค้าชอบค่ะเอนไวาถือไปไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ใช้ทุกอย่างที่อยู่ที่บ้านให้มีประโยชน์เห็นขนมอันนี้สะดุดตามันคือขนมอะไรจ้ะขนมข้าวต้มด่างจ้ะด่างมันคืออะไรอ่ะคือมันเป็นพืชธรรมชาติแหละต้นที่เหล็กต้นผักขมเอามาเผาขาวเผาก่อนแล้วกับขี้เถ้าอ่ะคันเอา น้ำละมมแช่กับข้าวเหนียวนี่หนูกินเปล่าๆหรือว่าจริงๆมันต้องเอาไปใส่แลวแต่ชอบนะบางคนเขาใส่จิ้งกลำตาลแดงคนโบราณเขากินข้าวโพมาแบบนี้แหละเวลามีงานแต่งงานอะไรข้า็ห่อสังเกตว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่จะพูดรอเรือแล้วก็รอลิงชัดเจนนะครับแปบลบว่าเขาจะอินเตอร์พูดทั้งไทยแล้วก็ขเขมรด้วยนะครับเดี๋ยวให้หมวยเล็กแซมเปลิลซ้อมภาษา,าเขมรสักรกรมสองคำา้ ที่นี่น้ำยาเขาก็ไม่เหมือนที่อื่นด้วยเป็นน้ำยาอะไรจ๊ะเนื้อปลาทูกับปลาทูหอมใช้ปลาทูแล้วก็ผักเครื่องเคียงเรียกอะไรอะคะบางคนเขาเรียกกลางพูการพูการพลูซากาเม้นก็สกีฟกระดามยากแล้วและไอ้สีชมพูนี่คืออะไรอะคะเดออะนั่นนะมันจังฮะอ่าอาพริกกระหอมัาทำไมพริกกระหอมันเนี่ยพริกกระหอม แหมดูสิครับเขื่นกล้องซะจนพูดผิดพูดถูกยังนะครับยังมีขนมเนียนเละขนมท้องถิ่นกับคนซุรินมาให้ชิมกันอีกด้วยครับดูสิครับวิธีการทำก็แปลกแปลกชื่อก็แปลกแปลกเนียนเละ มันก็คือไอที่เขาเอาไว้นึ่งข้าวเหนียวอะไรพวกอย่างนี้ใช่ไหมใช่ะโรจอย้ำตาลอะก็เอามาวายแล้วทําไว้นึ่งเหรอค่ะก็ใส่น้ำไว้ข้างในแล้วก็จุดเตาแล้วก็ใช้เป็นไอๆอย่างเงี้ยค่ะว่าแต่มันคือขนมอะไรคะขนมเนียนค่ะเนียเหรอเนียเหรอเนียนเหรออันนี้ไม่เคยเห็นเนาะมันทํามาจากอะไรคะไข่มะพร้าวอ่อนแล้วก็น้ำตาลอ้อยแป้นขนมเนียวค่ะมันเป็นขนมของฝั่งขมร้นไหมคะทางถึงบ้านสุรินเลยค่ะอร่อยนี้ ข้นสุรินก็จะผูกพันกับข้าวนะครับทั้งข้าวสารและก็ข้าวเหนียวนะครับมักจะใช้เป็นส่วนผสมในการทําอาหารทุกชนิดอย่างร้านที่กัญยาก็เช่นกันนะครับที่บ้านก็จะปลูกข้าวทั้งข้าวมะลิแดงข้าวหอมนิลแล้วก็เหลือมาแบ่งขายกิโล2กิโลนะครับกิโลละ80บบาทเท่านั้นเองนะครับถูก พูดถึงเรื่องข้าวนะครับก็อยากจะแนะนําข้าวน้องใหม่ล่าสุดก็คือข้าวพันไรซ์เบอร์รี่นะครับมีสารอาหารมากกว่าข้าวทั่วไปว่ากันมากินแล้วก็จะป้องกันมะเร็งได้ด้วยโอ้เอาสิเราต้องตามไปดูกันที่โครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัชนะครับต้องบอกว่าทุ่งนาก,กว่า100ไร่โดยรอบเรือนจําชั่วคราวโคกตาบันอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้และก็เสริมสร้างทักษะการปลูกข้าวพันไรซ์เบอร์รี่ให้กับผู้ต้องขังที่เป็นเกษตร,รกรหรือผู้ที่สนใจจะปลูกข้าวเพื่อสุขภาพนนั่นเอง พี่พลึกคะาว่าแต่ว่าทําไมต้องเป็นข้าวพันไรซ์เบอร์รี่คะข้าวพันไรซเบอร์รี่เนี่ยเกิดจากการผสมระหว่างข้าวหอมนินกับข้าวหอมมะนิ105ซึ่งเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยม,มีสีม่วงเข้มมีกลิ่นหอมฮะหอมไหมครับ โอ้ใช่จริงด้วยค่ะหอมมากมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ทําให้สุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าเกิดว่าคนสวยอยู่แล้วนะฮะทานแล้วจะสวยมากยิ่งขึ้นเหมือนน้องเมย์เนี่ยแหละครับเข้าทางหมวยเลกเลยนะครับเรื่องสวยๆเนะี่ยวิธีการหุงก็ไม่ยากเลยนะครับปุกเข้าครัวกันเลยดูเลยครับคุณพี่คนสวยกําลังหุงอ,อยู่พอดีอะไรห,หมวยเล็กเร็วๆเ,เดี๋ยวไปทันเราไม่ต้องไม่ต้องแช่ไว้ก่อน<ม>ใช่ไหมไม่ต้องแช่ค่ะซาวสามหุนเสร็จซึ่งวัดดูม,ดดมีวัดดูก็ต้องใส่มากกว่าปกตินิดหน่อย เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าข้าวนี้มันจะแข็งกว่าข้าวสีขาวหน่อยนึงนะคะก็เลยต้องใส่น้ำให้น้ำเยอะหน่อยนึงถ้าน้ำน้อยมันอาจจะแข็งได้นะคะแทนแทนแทนหอมากโอ้โหจะบอกว่าข้าวพอหุงออกมาเสร็จแล้วมันแบบมันเรียงเม็ดสวยเห็นเป็นเม็ดข้าวทัดๆเลยเนาะแล้วหอมมากที่สำคัญต้องชิมค่ะว่ามันนุ่มมะเป้าหอมมากอ่ะ นอกจากมีลาบหมูเป็นกับข้าวแล้วก็ยังมีลาบป่าด้วยนะครับหมวยเล็ก <c oughs> ที่โครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัชเนี่ยจะเน้นการปลูกข้าวแบบวิธีธรรมชาติล้วนๆเลยแหละครับไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยแต่จะใช้ระบบนิเวศกําจัดแมลงหรือว่าภูมิปัญญาแบบไทยๆนะครับอย่างเช่นการใช้น้ำมะพร้าวเพื่อเป็นอาหารเสริมให้กับต้นข้าวแทนการใช้สารเคมีนั่นเองครับทำให้ข้าวพันไรซ์เบอร์รี่เนี่ยอร่อยแล้วก็หอมแบบที่หมวยเล็กนั่งกินอยู่เนี่ยแหละครับ คือเป้าหมายเราให้การฝึกอบรมผู้ต้องขังที่เป็นเกษตรกรที่เป็นชาวนาที่มีความสนใจค่ะคือสามารถนําความรู้ไปใช้เมื่อพ้นโทษเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับกรเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวพันธุ์ลิสเบอรี่ได้ทุกคนเลยไหมคะเชิญเข้ามาติดต่อประสานงานแล้วมาศึกษาดูงานฝึอกอบรมกับเราก็ได้เลยครับเช่นบุรีรัมย์ศรีสะเกดนี่ใกล้เคียงสามารถมาติดต่อได้หมดแม่อยากจะกระซิบดังๆเลยว่าฟรีจ้าหุยดีใจแทนคนสุเรนจริง สิ่งที่มีโครงการดีๆที่ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนในการปลูกข้าวที่สําคัญทําให้ทุกคนก็มีข้าวดีๆปลอดสารเคมีไว้กินเกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงท่านใดสนใจอยากจะปลูกข้าวพันไรซ์เบอร์รี่ก็มาเรียนรู้กันได้นะครับที่โครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพด้วยอินทัชรับรองว่าคุณจะมีข้าวดีๆไว้กินกับคนที่คุณรักแน่นอนครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นไงคะกลิ่นที่เจได้กลิ่นตอนนี้หอมหอมของดำมันดีโอเคป่าอันนี้บอกชัดเจนถือท้าคร้องอร่อยหมดเลยานี่พูดตอนผัวเขากลับไปแล้ว นี่หอมเปียกปูนดีป่ะช็อกโกแลตก็อร่อยแต่ตอนนี้เด็ดที่สุดก็คือต้องเป็นข้าวข้าวกล้องอย่างนี้ใช่มนะแล้วก็ปลอดสารคือคือข้าวอินทรีย์เลยใช่แต่คนสุรินทร์พูดเราเรือชั้นจริงนะแม่ค้าของคุณอะใช่ชัดมดเลยาะชัดมากนึกถึงยิ่งยงเลยเขาเคยสอนดิฉันคำว่าเสาะกราวเนี่ยที่พูดถูกเพรงว่าสะระกราวรอเรืออันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผัวเขาเหมือนกันโอ้โหผัวเยอะเยอะอะพี่ฉันเนี่ยคิดเลยนะอ้าวเหรอเธอเดีพูดเล่นฉันคิดเลย ไปไปไปกัค่ะเยวจะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่กันหน่อยอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่กับรายการตลาดศาสนาเฝ้าสวัสดีค่ะ